สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามในช่องหมอบิ๊กบอสนะครับผม และก็ที่ติดตามหมอบิ๊กบอสทางช่องทาง Facebook และก็สวัสดีคนป่วยคนไข้ และก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ให้หมอบิ๊กบอสตลอดมา และก็คนเจ็บคนป่วยคนไข้ทุกคนที่ได้มาทำการนวดบำบัดกับหมอบิ๊กบอสและก็สุขภาพดีกันทุกๆคนเลยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ และก็วันนี้เนาะหมอบิ๊กบอสก็ยินดีต้อนรับนะครับผม คนป่วยเนาะมาจากอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมซึ่งได้มาติดต่อทำการนะครับผมขอคิวเพื่อทำการนวดบำบัดแก้อาการสุขภาพเบื้องต้นกับโรคเส้นเลือดในสมองตีบและก็ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะในทางซีกซ้ายเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับคุณแม่กันเนาะว่าคุณแม่ชื่ออะไรและก็อาการที่เป็นเป็น หนักเบาแค่ไหนได้ให้ได้สัมภาษณ์คุณแม่เบื้องต้นนะครับผมแม่สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมโอเคคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจำเนียรค่ะ
จำเนียรนามสกุล
นามสกุลพวงเดช
พวงเดชคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีเนาะเอ่ออาการที่คุณแม่ ป่วยนี้ ที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนี้เป็นมาในระยะกี่ปีแล้วครับ
ห้าหกปี
ห้าหกปีเนาะอาการที่เป็นคืออะไรมันมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ลบตั้งแต่เมื่อก่อนจากที่เดินได้ปกติแล้วก็พอเป็นแล้วมีอาการอย่างที่เห็นได้ชัดคืออะไรฮะ
มันจะล้มอะล้มในห้องน้ำ
มันจะล้ม อ๋อคุณแม่เคยล้มไหมครับ เคยล้มไหม
ล้มเคยล้ม
เคยล้มเนาะ และอาการต่อมาคือเป็นอะไร
ล้มมาบ่อยๆปากก็เบี้ยวหน่อยๆอย่างนั้น
ปากก็เบี้ยวหน่อยๆเนาะพูดชัดไหม
พูดก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ไม่ไม่ค่อยชัดเนาะ และมือมือยกได้ไหม ไม่ได้เลย
ยกไม่ได้มือทำไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยและการเดินล่ะครับคุณแม่
เดินก็ไปอย่างนั้นแหละอาศัยไม้ไป
อาศัยไม้ไปเนาะ อืมแล้วก็ หมอบิ๊กบอสได้ได้รับการติดต่อเข้ามาทางลูกสาวของคุณแม่เนาะชื่อน้องสานะครับที่ติดต่อกับคุณ
จ้ะ
คุณหมอเข้ามาทางช่องทางของ Facebook
จ้ะ
ครับผม เพื่อทำการติดต่อถามสอบถามเบื้องต้นแล้วก็หมอบิ๊กบอสก็ได้นัดเข้ามาเมื่อวานเนาะ
จ้ะ
อืม หมอบิ๊กบอสมาเช็คดูอาการของคุณแม่แล้วนะคะก็ ปลายประสาทของคุณแม่ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมแต่ก็ ขอระยะเวลาในการฟื้นฟูร่างกายเนาะเพราะว่า ของคุณแม่นี่ก็ยัง หนึ่ง ระบบเลือดก็ดีอยู่แต่ว่ายังมี สารพิษสารเคมีนะฮะยังยังอยู่ในร่างกายแล้วแล้วก็ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยนะครับผมก็หมอบิ๊กบอสก็จะได้จัดสมุนไพรหนึ่งชุดนะครับผมให้กับคุณแม่ได้ทานก็จะมีว่านขันหมากเศรษฐีนะครับผมเป็นชนิดแคปซูลและก็ยาหอมชนะลมร้อยแปดนะครับผม เป็นแบบชนิดผงชงกับน้ำร้อนเพื่อไปขยายหลอดเลือดแล้วก็ไล่เลือดไล่ลมเนาะและก็เมื่อวานหมอบิ๊กบอสได้ นวดคุณแม่ช่วงหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
มีอาการยังไงบ้างปวดไหม เจ็บเนาะใช่ไหม เจ็บไหม เจ็บช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่าซีกซ้ายของคุณแม่นี่มีอาการเนาะในคุณหมอบิ๊กบอสดูแขนหน่อยนะครับก็ซีกซ้ายของคุณแม่มีอาการนะครับผมคือหนึ่งเส้นยืดเส้นตึงเนาะแล้วก็เวลาเรากดลงไปมันก็จะมีอาการปวดเนาะแต่ว่าตอนที่หมอบิ๊กบอสใช้เขาวัวจามรีนี่ขูดมือของคุณแม่คุณแม่มีความรู้สึกไหมอ่ะหมอบิ๊กบอสจะขูดให้ดู เจ็บไหม
ผิด
รู้สึกเนาะเนี่ยครับอาการอย่างนี้นะฮะ บ่งบอกถึงว่า สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมคือสามารถที่จะฟื้นกลับคืนมาได้เพราะว่าไหนคุณแม่แบมือให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นเนี่ยนะครับ มือสีอะไรฝ่ามือสีอะไร
สีชมพู
อ่ะสีชมพูบ่งบอกในถึงว่าเลือดลมไหลเวียนนะครับผมทั่วร่างกายแล้วนะครับผมเหมือนเช่นคุณตาเผือกนะครับเป็นโรคเดียวกันแต่คุณตาจะเป็นซัมซี่ขวาเนาะมือเท้าเนี่ยจะดำนะผมภาษาอีสานเขาเรียกว่าแหล่เนาะคือออกจะดำคล้ำเพราะว่าเลือดไม่วิ่งแล้วก็คุณตาเสาทางจังหวัดบุรีรัมย์มือก็จะขาวนะผมขาวซีดเลยนะฮะเลือดวิ่งเลือดไม่วิ่งนะครับผมแต่ของคุณแม่คุณแม่อะไรนะหมอว่าจำชื่อไม่ได้
ยัง
จำเนียรพวงเดชเนาะเออจำนามสกุลได้แล้วคุณแม่จำเนียรพวงเดชนะครับผมมือนี่ครับเป็นสีชมพูและคือเลือดวิ่งแล้วก็ดูการกำมือนะครับการพัฒนาการอ่ะคุณแม่กำโชว์ กำใหม่ กำ กำ ไหนลองหยิบหยิบเขาวัวมาให้หมอหน่อย หยิบได้ไหม กำ หยิบได้ไหม อ่ะโอเค เก่งมากเลยนะครับการพัฒนาการดีขึ้นเนาะอ่ะไหนคุณแม่ลองยกยกแขนขึ้นที่หมอบิ๊กบอสเทนเมื่อกี้ยกขึ้นอีกอีก อีก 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 อีกโอเค เนี่ยครับหนึ่งวันนะฮะที่หมอบิ๊กบอสได้ทำการนวดคลายเส้นแล้วก็ดึงเส้นประสาทเนาะแล้วก็เปิดเส้นเลือดแม่ทานยาได้หนึ่งวันใช่ไหมเมื่อวาน เมื่อวานได้ทานไหม
ทาน
ทานเมื่อเช้าได้ทานไหมครับ โอเคก็หมอบิ๊กบอสได้จัดสมุนไพรให้กับคุณแม่ได้ทานแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคือคุณแม่ยกแขนได้ในระดับให้เปอร์เซ็นต์คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมจะระยะเวลาแค่หนึ่งวันเนาะในวันนี้ก็วันที่สองนะครับผมที่หมอบิ๊กบอสได้นวดไปแล้วก็หมอบิ๊กบอสก็ขอนะครับนำคลิปวิดีโอนี้บอกเป็นวิทยาทานเนาะให้กับ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่ยังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็ติดต่อหมอบิ๊กบอสเข้ามาได้และหมอบิ๊กบอสจะดูแลให้นะครับผมและก็คลิปนี้ก็หมอบิ๊กบอสขอลากับไปก่อนกับคุณแม่จำเนียรพวงเดชแล้วเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนแปลงของคุณแม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้วสวัสดีครับ